เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเพื่อนๆตอนที่เขาเรียนเก่งๆเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับสามารถประสบความสำเร็จได้ในชีวิตระดับหนึ่งครับแต่คนที่เขาเรียนไม่เก่งเลยเนี่ยกลับสามารถประสบความสำเร็จชีวิตมากกว่าคนที่เรียนเก่งซะอีก ผมเองนะครับก็เคยมีคำถามอย่างนี้ในใจครับเพราะเมื่อก่อนครับผมเองเนี่ยเคยเป็นคนที่เรียนไม่เก่งมาก่อนครับ แล้วก็ถูกพ่อแม่ปลูกฝังว่าถ้าเกิดเราอยากจะมีอนาคตที่ดีอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ยเราจำเป็นต้องตั้งใจเรียนครับและเรียนให้เก่งผมก็เลยพยายาม พัฒนาตนเองครับแล้วก็ทำให้สามารถเนี่ยนะครับ จากเด็กหลังห้องเนี่ยกลายเป็นคนที่เรียนเก่งจนสามารถสอบติดหมอได้เลยทีเดียว แต่เพื่อนๆผมครับคนที่ลอกการบ้านผมคนที่ลอกข้อสอบผมนะครับ ตอนจบนี่นะครับแทบจะไม่จบด้วยซ้ำไปครับแต่เชื่อไหมครับว่าหลังจากงานเลี้ยงรุ่นเจอกันเนี่ยเขากลับกลายเป็นเจ้าของกิจการครับมีธุรกิจหลายอย่างบางคนก็ร่ำรวยในขณะที่ผมนะครับยังต้องทำงานทุกๆวันอาทิตย์ละ7วันเพื่อแลกกับเงิน ผมจึงมี ความคิดที่ว่าเอ๊ะทำไมนะ เราเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่เรียนเก่งแต่ทำไมในชีวิตปัจจุบันเนี่ยถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จเทียบกับคนที่เรียนไม่เก่งได้และวันนี้ครับผมจะเอา3เหตุผลครับที่ทำไมคนเรียนเก่งถึงไม่ประสบความสำเร็จเท่ากับคนที่เรียนไม่เก่งนะครับ ข้อที่1ครับโรงเรียนเนี่ยนะครับเขาถูกสร้างมาเพื่อสร้าง ลูกจ้างครับแปลว่าอะไรครับโรงเรียนนะครับมันเป็นการ สร้างระบบแบบหนึ่งครับซึ่งระบบนี้ครับจะเป็นระบบที่ไว้สร้าง ลูกจ้างครับเพราะว่าอะไรครับโรงเรียนเนี่ยถูกพัฒนาในยุคอุตสาหกรรมครับและยุคอุตสาหกรรมเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดก็คือแรงงานนั่นเองครับเขาจำเป็นจะต้องสร้างแรงงานจำนวนมหาศาลครับเพื่อมาใช้ในโรงงานต่างๆวิธีการก็คือเขาก็ต้องหล่อหลอมครับให้คนที่เรียนในโรงเรียนนะครับมีความพร้อมที่จะเป็นลูกจ้างที่ดีครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณเป็นคนเรียนเก่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าคุณก็จะเป็นแค่ลูกจ้างที่ดีครับ จึงสังเกตไหมครับว่าคนที่เรียนไม่เก่งนี่นะครับเพราะเขาเนี่ยอาจจะมีแนวคิดแบบเจ้าของกิจการก็ได้ครับทำให้เขาเนี่ย ไม่เรียนเก่งเท่าไหร่นะครับเขารู้สึกว่าการเรียนมันเป็นเรื่องเบื่อหน่ายครับมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจแต่เขากลับมีไอเดียนะครับหลายๆอย่างที่มันแตกต่างออกไปจะสังเกตนะครับว่ามหาเศรษฐีหลายคนครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเรียนไม่จบด้วยซ้ำไปครับเพราะอะไรครับเขามองว่าการเรียนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อครับมันไม่ตอบสนองความต้องการของเขาและมันทำให้คนที่เรียนเก่งครับก็เป็นได้แค่ลูกจ้างชั้นดีเท่านั้นเองครับ เหตุผลที่2นะครับก็คือการที่เราเรียนนะครับเราจะถูกสอนมาให้เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดครับแล้วอย่าเลือกคำตอบที่ผิดนั่นเองครับแปลว่าอะไรครับทุกครั้งที่เราทำข้อสอบทุกครั้งที่เราเรียนหนังสือนะครับเรามักจะถูก ฝังหัวมาว่าเราต้องเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเราต้องเลือกคำตอบที่ดีที่สุดแต่ในชีวิตความเป็นจริงครับเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าอะไรเนี่ยคือคำตอบที่ถูกที่สุดครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจคุณไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่คุณเลือกในวันนี้มันอาจจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับยุคสมัยเทคโนโลยี AI มันทำให้สิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกมันอาจจะผิดก็ได้ในอนาคตหรือคุณที่ สิ่งที่คุณเลือกนะครับมันอาจจะดูว่าอาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ครับแต่อนาคตมันกลับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นครับคนที่เรียนเก่งมากๆเนี่ยครับเขามักจะคิดหนักคิดเยอะครับแล้วไม่กล้าลงมือทำทำให้เขาเนี่ยครับไม่สามารถตัดสินใจและเดินหน้าต่อไปได้ครับแต่คนที่ไม่ได้เรียนเก่งมากนะ เขากลับคิดว่าการที่เขาลองผิดลองถูกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เจอบ่อยๆนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนที่เรียนไม่เก่งตกบ้างซ้ำชั้นบ้างนะครับเขามองว่าไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นครับเขาจึงกล้าลองผิดลองถูกครับและในชีวิตจริงมันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถก้าวเดินสู่ความสำเร็จมากกว่าคนที่คิดเยอะคิดหนักและไม่กล้าลงมือทำครับ เหตุผลข้อที่3ก็คือคนที่เรียนเก่งและจบสูงๆมาเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองครับรู้และรู้เยอะแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเองมีอีโก้ครับไม่กล้าที่จะเรียนรู้จากคนรอบข้างไม่กล้าที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือไม่กล้าจะเรียนรู้จากคนที่อาจจะมีประสบการณ์หรือความรู้น้อยกว่าครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับเราเองนะครับต้องเป็นคนที่เป็นน้ำครึ่งแก้วครับคือสามารถเรียนรู้ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างและในทุกๆวันด้วย หรือเพื่อนๆครับอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า fix mindset ก็คือ mindset ที่ fix ว่าเฮ้ยฉันเก่งแล้วฉันไม่ต้องเรียนรู้อะไรก็ได้หรือ fix mindset แบบว่าเฮ้ยเรามันไม่เก่งนะทำยังไงไปเราก็คงไม่ประสบความสำเร็จหรอกนี่คือแนวคิดแบบ fix mindset ครับแต่คนที่มี growth mindset ครับเขาจะคิดแบบนี้ครับถ้าเราวันนี้ยังไม่รู้เราสามารถเรียนรู้เพื่อเจริญเติบโตและก้าวหน้าและเก่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นครับเขาจะมองว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะมหาเศรษฐีหรือเจ้าของกิจการเนี่ยเขามาจะคิดว่าเขาไม่มีทางหรอกครับที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ครับแต่เขาสามารถเรียนรู้ได้จากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและทุกๆวันด้วยทำให้เขาครับเก่งขึ้นเรื่อยๆครับและเขาครับจะคิดว่าตัวเองเป็นน้ำครึ่งแก้วที่พร้อมจะเติมความรู้ประสบการณ์และข้อผิดพลาดครับเพื่อเขาเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนั้นทำให้เขาเก่งขึ้นเรื่อยๆมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าคนเหล่านี้ครับจึงมีความสามารถอย่างไม่สิ้นสุดเขาจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเรียนรู้จากคนรอบข้างครับทำให้เขาเก่งขึ้นในทุกๆวัน แตกต่างจากคนที่อาจจะเรียนเก่งในห้องเรียนนะครับ แต่เขาเองอาจจะไม่มีทักษะของการเป็นเจ้าของกิจการ เขาอาจจะเก่งในเรื่องบางเรื่องครับ แต่เขาอาจจะไม่รู้ในหลายๆเรื่อง แต่เขาครับมีอีโก้สูงเกินไปที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวอื่นๆครับ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เก่งในห้องเรียน หรืออาจจะเป็นลูกจ้างที่ดี กลับไม่สามารถจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นเศรษฐีได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 3 เหตุผลครับที่ทำไมคนเรียนเก่งจึงไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ หลายๆ คนที่เรียนเก่งด้วยก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าเขารู้ว่าจุดอ่อนของคนที่เรียนเก่งในห้องเรียนเนี่ยมันคืออะไร และเอาจุดอ่อนตรงนี้ครับมาเสริมให้กลายเป็นจุดแข็งให้ได้ครับ เขาก็จะสามารถเรียนเก่งในห้องเรียนด้วย และก็เก่งในการทำธุรกิจอีกด้วย แล้วเพื่อนๆนะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีกับผมหมอแจ๊คกี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ